บทสาธยายธรรม เรื่อง พรหมเทวสูตร เมื่อบุตรผู้เป็นพระอรหันต์ คือเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตานิกาย สขาทวรรค พรหมสังยุต ปฐมวรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในเนื้อนาบุญอันประเสริฐทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวอันน่าประทับใจ และให้ข้อคิดอย่างลึกซึ้งยิ่งนัก มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจผิด ในการบวงสรวงเทพเจ้าของพราหมณีท่านหนึ่ง และการที่ท้าวมหาพรหมได้ทรงเสด็จลงมาโปรดด้วยพระองค์เอง เพื่อชี้ให้เห็นถึงเนื้อนาบุญที่แท้จริง อันประเสริฐยิ่งกว่าพรหมโลกทั้งปวง ซึ่งก็คือบุตรชายของนาง ผู้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง พระสูตรนี้มีชื่อว่า พรหมเทวสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าพรหมเทวะ เป็นนามของพระเถระผู้เป็นบุตรของพราหมณี เมื่อรวมกันแล้ว พรหมเทวสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพระพรหมเทวะ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปิดเผยถึงเนื้อนาบุญอันสูงสุด ว่ามิใช่เทพเจ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าที่อยู่ห่างไกล แต่คือพระอรหันตขีณาสพผู้หมดจดจากกิเลสและเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง ซึ่งประทับอยู่ต่อหน้าเรานี่เอง การถวายทานในท่านผู้เช่นนี้ ย่อมมีอานิสงส์อันไพบูลย์และนำมาซึ่งความสุขในสัมปรายภพได้อย่างแน่นอน เรื่องราวในพระสูตรนี้ เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในสมัยนั้น บุตรชายคนเดียวของพราหมณีท่านหนึ่ง นามว่าพรหมเทวะ ได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา และได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน วันหนึ่ง พระท่านพรหมเทวะได้จาริกไปบิณฑบาตและได้ไปถึงหน้าบ้านของมารดาตนเอง ในขณะนั้น มารดาของท่านซึ่งเป็นพราหมณีที่เคร่งครัดกำลังเตรียมเครื่องสังเวยเพื่อบวงสรวงท้าวมหาพรหมอยู่เป็นประจำ ณ บัดนั้นเอง ท้าวสหัมบดีพรหมจึงได้ทรงเล็งเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยทิพยจักร จึงทรงดำริว่า พราหมณีผู้นี้ช่างน่าสงสารยิ่งนัก ได้นั่งใกล้เนื้อนาบุญอันเลิศคือบุตรของตน ผู้เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่กลับไม่รู้จักถวายทาน มัวแต่บวงสรวงเราผู้ที่อยู่ห่างไกลออกไป เราจะไปทำให้เขาสลดสังเวชและชี้ทางสว่างให้เถิด ท้าวสหัมบดีพรหมจึงได้หายจากพรหมโลก มาปรากฏกายลอยอยู่กลางอากาศในบ้านของพราหมณีนั้น แล้วได้ตรัสคาถาขึ้นว่า ดูกระพรามณี พรหมโลกที่ท่านบวงสรวงอยู่เป็นประจำนั้น อยู่ห่างไกลจากที่นี้นัก พรหมหาได้บริโภคอาหารเช่นนี้ไม่ ท่านไม่รู้จักทางไปสู่พรหมโลก แล้วจะมารำพันถึงพรหมอยู่ทำไมเล่า จากนั้นท้าวมหาพรหมก็ได้ทรงชี้ไปยังท่านพระพรหมเทวะ ผู้กำลังประทับนั่งอยู่ในบ้าน แล้วได้ตรัสคาถาพรรณนาคุณของพระอรหันต์ต่อไปว่า ดูกระพรามณี นี่แหละคือพรหมเทวะของท่าน ผู้ไม่มีอุปธิกิเลส บรรลุถึงความเป็นผู้ล่วงพ้นเทวดาแล้ว เป็นภิกษุผู้หมดกังวล ควรแก่ของคำนับ เป็นทักขิไณยบุคคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีบาปอันลอยเสียแล้ว เป็นผู้เยือกเย็น ไม่มีทั้งอดีตและอนาคต วางทันทะในสัตว์ทั้งปวงแล้ว ขอท่านจงถวายบิณฑบาตอันเลิศแก่ท่านผู้นี้เถิด ดูกระพรามณี ท่านจงเป็นผู้เลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในท่านผู้เป็นทักขิไณยบุคคล ตั้งทักษิณาทานไว้เถิด ท่านเห็นพระมุนีผู้ข้ามพ้นโอคะได้แล้ว ท่านได้ทำบุญอันจะให้ผลเป็นสุขในอนาคตแล้ว เมื่อพรามณีได้ฟังดังนั้น ก็ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม บังเกิดศรัทธาอันไม่หวั่นไหว และได้น้อมนำเอาบิณฑบาตอันประณีตนั้น เข้าไปถวายแด่ท่านพระพรหมเทวะ ผู้เป็นบุตรชายของตนเอง ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการเลือกทำบุญ ขอให้เราจงอย่าได้มัวไปแสวงหาเนื้อนาบุญจากที่ห่างไกล หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็น แต่จงหันกลับมามองเนื้อนาบุญที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ซึ่งก็คือพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระในบ้าน คือ บิดามารดาผู้เป็นพระอรหันต์ของบุตร เมื่อเราสามารถทำบุญในเนื้อนาบุญที่ถูกต้องและอยู่ใกล้ตัวได้แล้ว บุญกุศลนั้นย่อมให้ผลอันไพบูลย์และนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่เราได้อย่างแน่นอน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้